โอเคครับผมสวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์ RoV ของ Chicken Gaming นะครับผม เมื่อวานเราได้ทำแวนไป วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการเล่น Murad นะครับ ในสไตล์ของผมนะ อันนี้ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่เหมือน ไม่ได้นักแข่งหรืออะไรนะครับผม อันนี้ผมแค่ทำเล่นๆของผมนะครับ ก็คือ Murad เนี่ย passive ของเขาก็คือการโจมตี ปกติของ Murad จะได้รับ1แต้มพลัง โดยแต้มนั้นจะหายไปหลังจาก 5 วิ ซึ่งหลังจากสะสมครบ 4 ครั้ง เขาจะได้รับเจาะเกราะเพิ่มขึ้น 60 แล้วก็ เพิ่มขึ้นตามเลเวลฮีโร่สูงสุด 200 และ ปลดล็อกสกิล Dimension Slash อันนี้ก็คือ ulti เดี๋ยวเรามาคุยพูดถึงอันนี้นะครับผม สกิล1 Thorn of Time อันนี้ Murad จะพุ่งไปโจมตีในทิศทางที่กำหนด สร้างความเสียหายกายภาพ 400 พร้อมได้รับ 1 แต้มพลังทันที และ stun เป้าหมาย 0.5 วินะครับ โดยสกิลนี้จะสามารถใช้ซ้ำได้อีกภายใน 5 วิ ซึ่งครั้งที่ 3 ของการใช้สกิลจะทำให้เขากลับเงาไปยังจุดแรกที่เขาอยู่นะครับผม ต่อไป Time Surge อันนี้ Murad ปล่อยพลังแห่งห้วงเวลา สร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูรอบๆ และศัตรูที่วิ่งผ่านขอบวงจะถูกลดความเร็ว 90%เป็นเวลา 1 วิ ระหว่างนี้ Murad จะไม่ตกเป็นเป้าหมายครับผม แล้วก็สกิลนี้จะมีเจาะเกราะด้วย ซึ่งดีมาก ถ้า ศัตรูอยู่ตรงขอบของสกิลนี้จะมีเจาะเกราะนะครับ แต่ถ้าไม่อยู่ขอบก็จะไม่มีเจาะเกราะครับ ต่อไป Ultimate Dimension Slash Murad พุ่งโจมตีต่อเนื่อง 5 ครั้งในบริเวณที่กำหนด โดยการโจมตีแต่ละครั้งสร้างความเสียหายกายภาพ 250 เมื่อโจมตีโดนหลายเป้าหมายทุก 1 เป้าหมายจะทำให้สกิลนี้เบาลง 10% สูงสุด 20% ซึ่งระหว่างนี้ Murad จะไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับผม ต่อไปอันนี้ Murad ที่จริงเล่นได้หลายตำแหน่งมาก ผมว่าตำแหน่งที่ Murad เล่นได้ก็คือ offlane ป่าแล้วก็ roam นะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการเล่น offlane นะครับผม ไอเทมก็เป็นประมาณนี้เลยครับ Flashy Boot รองเท้าลด cooldown นะครับผม Spear Longinus Diminisher บางคนอาจจะออกเป็น Omni Arm ก็แล้วแต่ แต่ว่าผมชอบออก Diminisher มาแก้ทางตัวล้วงนะครับผม ต่อไปก็เป็นดาบแดง แล้วก็มุรามาสะ แล้วชิ้นสุดท้ายก็เป็นเกราะเกิดเลยครับ พลังแฝงสีแดงนะครับผม เป็นวิ่งเร็วเพิ่ม damage แล้วก็ Curse of Death นะครับผม อันข้างล่างเป็นสีเหลืองเป็นเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ สีเหลืองเจาะเกราะครับผม rune นี้ผมเอาเป็นเจาะเกราะ ไม่ใช่ อันนี้ผมเจาะ100เลยเพราะว่า Murad เนี่ยจะเน้นไปทางเจาะเกราะ แล้วก็จะสับแทงได้ดีมากขึ้นครับผม Onslaught Assassinate Dragon Claw ส่วน spell นี่จะเอาเป็น Execute หรือ Flicker ก็ได้ครับผม แต่ผมชอบเอา Execute แต่ว่าบางทีมันก็ต้องดูตามสถานการณ์ ถ้าเล่น rank นะอันนี้ผมไม่เล่น rank ไปดูกันในเกมเลยครับ
You are on the
โอเคครับ เข้ามาอยู่ในเกม เกมนี้นะครับผมเราเจอ แป๊บนึงนะ ซื้อของผิด Murad เนี่ยต้นเกมซื้อออกเป็น Short Sword เป็นดาบสั้นเพื่อเพิ่มพลังโจมตีนะครับ อย่าออกรองเท้านะครับ เกมนี้เราชนเลนกับไอริซึ่งไอริเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบ Murad ด้วยเหมือนกันนะครับผม เพราะ Murad เป็นตัวที่น่ารำคาญนะครับผม ไอริ ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมน่าจะ
Stepping through.
โอเค ถือว่าได้ต่อ damage ไปนิดนึง
Beware of the brush.
กลับมาก่อน Murad เนี่ยต้องพยายามเล่นให้มันน่ารำคาญนะครับผม เล่นแบบ ตอด damage ไปเรื่อยๆ เข้าไปสับแล้วก็ออกมานะครับ อะไรประมาณนี้
Stasis.
กลับเงา ไอริตัวนี้ ก็โอเคอยู่
Stepping through.
ครึ่งหลอดครับผม อาญาลงมานะครับ
So thirsty.
Murad เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ mana อยู่เหมือนกันนะ ผมยังไม่เก็บทิวด้วย
First blood.
อุ้ย ดูเหมือนต้องเก็บฮิวแล้วแหละ โอเค ผมได้ ulti แล้วทุกคน
Dragon and Slayer have appeared.
Not another Murad.
ครึ่งหลอดครับผม เล่น Murad ต้องพยายามเล่นอย่างนี้นะครับผม เล่นเข้าๆออกๆไปเรื่อยๆ
An enemy has been defeated.
ได้รองเท้าลด cooldown แล้วครับ
Dragon has been defeated.
Rewind.
หูยได้มาตัวหนึ่งสวยครับผม
Double kill.
เหลืออาญาตัวเดียวเพื่อนก็น่าจะเอาไหว
Triple kill.
สวยครับผม triple kill
Slayer has been defeated.
เข้ามาสับแล้วก็ออก สับนี่ครึ่งหลอดเลยนะ Murad rune นี้ rune เจาะร้อยเนี่ยดีมากเลยครับ โอเค
Bloodbath.
เพื่อนเล่น
An enemy has been defeated.
ผมก็ต้องเล่น
An enemy has been defeated.
โอเคผมกลับก่อน เมาคลิป เพื่อนได้มานะครับ ก็โอเคแล้ว
Dominating. Execute is not ready.
Murad เนี่ยพยายามเล่นแบบว่าเจาะเกาะเยอะๆนะครับผม
Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Watch my blades.
โอเคครับ
The iron defense line has disappeared.
ผมครึ่ง หลอดนะ
Send in the ballista.
อุ้ย ผมต้องพุ่ง
So thirsty.
อุ้ยโอ้โหผมจะโดน
Our Slayer Lane tower is under attack.
โอ้โดนครับทุกคน
Been defeated.
เฮ้ย จะตายแล้ว
He has been defeated.
Stepping through.
เล่นมูราดเนี่ ยตอนสับเสร็จต้อง
Your team has destroyed a tower.
พยายามกลับเงาให้เร็วนะครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอเคผมเข้ามาสับนิดหน่อยไปก่อนเขาเรียกว่าสับขู่นะทุกคนไปเลย
Destroyed a tower.
Stepping through.
You have defeated an enemy.
โอเค นี่จังหวะช็อตนี้มันก็ต้องเล่นอย่างนี้ ผมโดนซีเนเตียไหมเนี่ย กลับบ้านก่อน
An ally has been defeated. Retreat!
Never forget, never forgive. Watch my blades.
แรงมากนะครับผมมูราดเนี่ย ไวโอ เข้าต่อได้ไหม
Our middle lane tower is under attack.
Stepping time to kill.
โอเคตายหนึ่ง
You have defeated an enemy.
โอ้โหเอลสุเพื่อนใจเย็น โอเคผมกลับบ้านก่อน เดี๋ยวจะมีฮีโร่ใหม่นะครับ ที่ชื่อว่าดอเลียเข้ามาเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวละครนั้นเหมือนกัน เพราะว่าผมไปเห็น
I need backup.
คนเล่นมาใน HOK ก็เป็น
Dragon and Slayer have evolved.
sup ที่มัน คล้ายๆลูอี้นะ
Our middle lane tower is under attack.
ที่แบบ เล่นกลางได้แต่มันไม่ค่อยแบบ มันไม่ใช่ตำแหน่งหลัก
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Our Dragon Lane tower is under attack. Rally!
โอเคเอลสุไม่ตายครับทุกคน แต่ก็เกือบได้ โอเคนาตา
An enemy has been defeated.
ย่าตาย
Your tower has been destroyed.
ได้ Diminisher แล้วนะครับผม ชิ้นต่อไปก็ออกเป็นดาบแดงเลยเพราะว่า เอาไว้เพิ่ม damage
Your team has destroyed a tower.
โอเค เข้าไปสับต่อเลือดแต่ผมเกือบตายแล้ว ต้องกลับก่อน เอลซูจะซูมโดนไหมเนี่ย
Is not.
Your team has destroyed a tower.
โอเคผม ได้คิวมานะครับผมอาญาอยู่ต่อแต่ก็ไม่เป็นไร
Your team has destroyed a tower.
ผมตีป้อมเลยครับ
Ultimate. Ultimate.
ได้คิวมาและผมตีป้อม
Onslaught.
แตกเลยสวยมากครับผม
Victory.
โอเค เกมนี้ถือว่าตึงอยู่เหมือนกัน มีไอริที่ก็ผมสู้ได้ครับ เพราะว่า Murad นี่ก็หนึ่งในตัวที่ผมมั่นใจอยู่เหมือนกัน ลอเลี้ยวได้ MVP ไปนะครับผม ผมได้คะแนนอันดับ2อันนี้คือประมาณไอเทมประมาณนี้นะครับผม รายละเอียดผมทำ damage ไป 26% ที่จริงถ้า Murad ต่อไปถึง late game นี่อาจจะทำ damage เยอะกว่านี้นะครับผม รับ damage ไป 17% โอเค ก็ถือว่าโอเคเลยครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับตัวละคร Murad ไอเทมพลังแฝง rune ก็จะประมาณนี้นะครับผม Onslaught Assassinate Dragon Claw อันนี้เก็บไปใช้ได้ ผมว่าผมใช้ Flicker ดีกว่า <laughs> เพราะว่า Execute ผมไม่ได้ใช้เลยเกมเมื่อกี้ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นจบแล้วสำหรับ EP ที่ 2 นะครับผม เดี๋ยว EP หน้าผมมีอะไรมาฝากทุกคน ก็รอดูไว้เลยครับผม สวัสดีครับ